ทุกคนได้เห็นการเดินพลังของ
กำแพงเพชรรีวิวค่ะวันนี้เราพามาเจอกับทีม
cover ของเราแบบ New Normal นะฮะในช่วงนี้นะขอเชิญทุกท่านนะฮะ เข้าสู่
This is for mix. พาเธอขึ้นขึ้นลงลงขยับแบบไม่ต้องมีทรง I let you feel.
คือรางวัล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
Young Smart
ไม่มีลูกเอิงแต่มี
Cover
เบนแทนเพราะว่าวันนี้
Young Smart Cover ผู้ที่รับรางวัล Young Smart Cover สำหรับเด็กเก่งเด็กดีเด็กคนดังที่ดราม่าว่าจะแข่งสู้กับผู้ใหญ่ได้อย่างไรเกิดขึ้นแล้วในเวทีนี้ในปี
พาน้องๆนะคะมาเต้นโชว์วันนี้เราไม่ได้แข่งนะ เรามาโชว์นะคะ เดี๋ยวไปตามดูว่าน้องๆเนี่ยจะแซ่บจะเผ็ดแค่ไหนนะคะ
2023 ได้แก่
ดูจากการแต่งตัว ชื่ออะไรคะ
ได้แก่
ชื่อไข่มุกค่ะ
ว่าจริงๆคุณจะได้แก่รอบเดียวนะ
ชื่อน้ำค่ะ
ที่เหลือไม่เป็นรอยกันนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ออฟฟี่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
มันจะมีจังหวะเฟดเองนะลูกนะ มันจะเฟดเองนะลูก
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
น้อง
ชื่อ
เอ
ชื่อแพทค่ะ
โอเคปรบมือว่ากันไปและรางวัลชมเชยในค่ำคืนนี้รางวัลละ 500 บาท3รางวัลจากปรากฏการณ์ที่ไม่เคยจ่ายขนาดนี้เลยมาก่อนนะฮะ
หน้าหนูเก๋มาก ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ทีมแรกได้แก่
อันนี้คือแต่งงานชื่อหนูอะชื่อหนูอะชื่ออะไรคะ
ชื่อ
แก
สวัสดีค่ะ ชื่อคอนเน่ค่ะ
เข้าใจทีม 2ได้แก่
คอนเน่นะคะ
เป็นเด็กเต้นน่ะ
ทีม3 ได้แก่เข้าใจ
ต้องตรงเวลาห้ามมาสายเหมือนฉันเนี่ยหน้าก็จะแต่งแบบนี้
จากเพชร รองอันดับหนึ่งได้แก่นะ พี่ตุ้ยพอแล้วลูก
ต้องมีวินัยนะคะ
โอเค
ถูกต้อง
เด็ก
อันนี้เข้าใจแล้วนะโอเคนะ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ปีนี้ ท่านที่อยู่ข้างๆผมนี้ไฟแรงเสมอนะฮะในด้านของความคิดและการพัฒนาต่อยอด
ไม่ได้กินข้าวเหรอ
น่าจะนอนน้อย
แฟนคลับจงมาแพ้กุ้ง
This is for mix. พาเธอขึ้นขึ้นลงลงขยับแบบไม่ต้องมีทรง I let you feel.
Spinning round round like a roll.
Skip KPI go!
โอ้
Excuse me. Ready for action? For my theme song. My leather black jeans on. But watching you bring home. One more question they asking. Fuck every question you asking. Living in the moment. I'm the longest for the longest, but I ain't finished. I'm the only, and you know it, and you know it.
이 이리 다채로운지 꿈을 꾸게 해. 이 밤은 작은 heaven 춤을 추곤 해. 실컷 어지러울 만큼. You must step back. 어딜 와 너 감히 누구라고 날 지켜. 이쯤에서 물러나고 있다는 게 좋을까? 아님 어디 한번 더 올라와 보던가. 날 짝사랑을 했었니? 성숙장군처럼 버틸 때 인간이 길좀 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 네가 그랬니? 수십 잡초 페이크 찌미니 내 완전 지금은 나도 love 너 따위 생각 Let me show you what I wanna do. 20 20. 나는 꿈이 크지. 태엽 따윈 없어. It's okay, I'm 20 20 ooh ooh 20 20 ooh 20 20 ooh ooh. I am just 20 20 ooh, I'm just 20 20.
โอ้
โอ้โห สมกับชื่อ Perfect Skill จริงๆ